สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม อกธรณี หรือแร่ดูดทรัพย์ มีลักษณะเป็นหิน ที่มีแร่เหล็กผสมอยู่มาก จะทึบแสง ไม่สามารถมีแสงส่องผ่านได้ คนไทยรู้ในชื่อ แร่ดูดทรัพย์ จะนำแม่เหล็กมาสามารถดูดได้ คุณสมบัติ เชื่อว่า เป็นแร่ดูดทรัพย์ จะนำโชคลาภ เงินทอง มาให้แก่ผู้ครอบครอง เหมาะสำหรับผู้ค้าขาย สมัยโบราณ ผู้ค้าขายมักจะมีติดตัวเสมอ เหมาะแก่การเก็บไว้เป็นของสะสม สำหรับผู้รักหิน อกธรณีหรือแร่ดูดทรัพย์ เป็นของหายากตามธรรมชาติ ลักษณะเป็นก้อนหิน มีธาตุเหล็กอยู่ภายใน มีน้ำหนักเหมือนเหล็ก ผิวมีสีอมดำเป็นเมฆพัดแม่เหล็กดูดติดพบได้ จะอาศัยอยู่ในแม่น้ำตามลำธาร แม่น้ำใหญ่ เช่นแม่น้ำโขง แม่น้ำคงคา แม่น้ำแยงซีเกียง และแม่น้ำสินธุ แร่อกธรณีนั้น บางท่านเรียกว่าไหลพญานาค มีญาณบารมีของพญานาคอยู่ภายในจึงมีพลังอานุภาพโดยเฉพาะทางป้องกัน อสรพิษ เขี้ยวงา เชื่อกันว่า แร่ดูดทรัพย์นี้จะนำโชคลาภให้แก่ผู้ครอบครองด้วย มีอำนาจคล้ายแม่เหล็ก ซึ่งมีคุณสมบัติในการปรับธาตุในตัว ให้สมดุลกับความร้อนความเย็นความเหน็ดเหนื่อยได้มากกว่าคนปกติทั่วไป สิ่งสำคัญ แร่อกธรณีมีอำนาจในการป้องกันภูตผีปีศาจทุกชนิด เพราะมีธาตุเหล็กสูง แต่ในขณะเดียวกันนั้น ก็มีคุณสมาบัติเยือกเย็นอยู่ภายใน จับดูจะรู้สึกถึงความเย็นเหมือนน้ำแข็ง เมื่อนำไปวางไว้ใต้หมอนหรือที่นอน จะทำให้นอนหลับสบาย เกิดความรู้สึกสดชื่น หากนำไปใส่ไว้ในตุ่มน้ำ จะมีคุณสมบัติเป็นน้ำมนต์ ด้วยรัศมีจากเหล็กที่แผ่ออกมา สามารถนำไปรักษาโรค หรือใช้ทำน้ำมนต์ไล่ผี ถอดถอนคุณไสย อกธรณีหรือแร่ดูดทรัพย์ ของประเทศไทย จะค้นพบในแม่น้ำโขง คนไทยจะมีชื่อเรียกต่างๆออกไป จะพบมากใจกลางแม่น้ำโขง กว่าจะเก็บมาได้นั้น ต้องรอให้แม่น้ำโขงตื้นเขิน หรือแห้งกันเสียก่อน จึงจะเข้าไปเก็บได้ เป็นหินที่อยู่ใจกลางแม่น้ำโขง จะมีลักษณะทึบแสงมันวาว หินธรรมชาติ มีแร่เหล็กผสมสามารถดูดแม่เหล็กติด เชื่อกันว่าจะดูดเงินดูดทอง ให้ไหลมาเทมา มีกินมีใช้ตลอดเวลา ไม่อับจน เหมาะสำหรับผู้เสี่ยงโชคลาภ มักนิยมมีไว้บูชา บางตำรา บูชาเก็บไว้ในกระเป๋าเงิน จะมีเงินไม่ขาด มีเติมเข้ามาตลอด เก็บไว้ในตะกร้า ตะกร้าเงิน จะมีเงินใส่ตลอด มีเงินไหลเข้าไม่ขาด เก็บไว้ในที่มีทรัพย์สินเงินทอง จะทำให้ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น มีเก็บไว้ในร้านค้า จะมีผู้คนมาอุดหนุนมากมาย เก็บไว้ในที่เสี่ยงโชค จะเกิดผลบันดาลโชคลาภแก่ผู้พกแร่ดูดทรัพย์ไว้ในตัว หรือเจ้าของสถานที่นั้นจะค้าขายดีมีกำไร ลูกค้าพร้อมควักจ่ายให้หมดแบบไม่อั้น สรุปแล้ว อกธรณีหรือแร่ดูดทรัพย์มีไว้เกี่ยวกับ ด้านการเงินการทอง การทำมาหากิน มีอยู่มีกินพอกพูน ถือเป็นแร่มงคลจากธรรมชาติ วันนี้ก็พามาชมแร่อกธรณี แร่ดูดทรัพย์ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ